ศัพท์สอนรวยสนับสนุนโดยกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน
เอิร์ธฝึกปีนกำแพงเพื่อที่จะไปปีนภูเขาจะได้ไม่ต้องตกหน้าผา อ๋อ อ๋อตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
น่าจะต้องหัดปีนให้ดีกว่านี้ก่อนนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็เป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยค่ะ ส่วนรัฐบาลสหรัฐก็มีเรื่องน่ายินดีนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะรอดพ้นจากการตกหน้าผาการคลังหรือ Fiscal Cliff มาอย่างหวุดหวิดค่ะหน้าผาการคลังใช้เรียกสถานการณ์หัวเลี้ยวหัวต่อของเศรษฐกิจสหรัฐได้แก่การสิ้นสุดของมาตรการลดหย่อนภาษีหลายๆมาตรการและการเริ่มต้นของมาตรการการปรับลดงบประมาณของภาครัฐค่ะล่าสุดสภาคองเกรสมีมติเห็นชอบความตกลงใหม่ด้านภาษีและงบประมาณรายจ่ายภาครัฐเพื่อแก้ไขปัญหาหน้าผาการคลังประเทศสมาชิก AEC รวมทั้งไทยเราต่างพากันถอนหายใจโล่งอกสบายใจไปตามๆกันนะคะเพราะถ้าหากว่าเศรษฐกิจของพี่เบิ้มสหรัฐดีเศรษฐกิจของทั้งโลกแล้วก็ของทั้งเราก็จะสดใสตามไปด้วยนั่นหมายถึงว่ารวยรวยรวยกันยิ่งยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะติดตามชมศัพท์สอนรวยได้ทุกวันจันทร์อังคารและพุธเวลาเดียวกันนี้นะคะศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ